บ้านในเมือง ต้นกำเนิดเมืองเพชรบูรณ์ เมืองเพชรบูรณ์เป็นชุมชนโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย มีแม่น้ำป่าสักไหลเป็นแนวโค้งผ่ากลางเมือง และตลอดสองริมฝั่งแม่น้ำป่าสักนี้เอง ได้ก่อกำเนิดชุมชนเก่าแก่ดั้งเดิมของเมืองเพชรบูรณ์ขึ้นมา ที่เรียกว่าบ้านในเมือง และคนในเมือง ซึ่งยังคงก่อร่างสร้างเป็นชุมชนมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ คนในเมืองตั้งแต่ในอดีตมานั้นมีความผูกพันกับแม่น้ำป่าสักเป็นอย่างมาก และด้วยเหตุที่แม่น้ำป่าสักช่วงผ่านเมืองเพชรบูรณ์นี้เป็นช่วงต้นน้ำ จึงมีลักษณะที่แตกต่างจากแม่น้ำอื่นๆ คือเป็นแม่น้ำที่เล็ก แคบ ตลิ่งชัน น้ำขึ้นเร็วลงเร็ว น้ำขุ่นแดง และเวลาน้ำมา น้ำจะไหลเชี่ยวกรากรุนแรงมาก คนในเมืองจะไม่เรียกแม่น้ำป่าสัก แต่จะเรียกว่าคลองน้ำสัก หรือน้ำสักเท่านั้น เพราะเป็นคำเรียกตามลักษณะการไหลของน้ำในแม่น้ำที่ไหลเร็ว แรง เชี่ยวกราก เสมือนว่าไหลสักลงไปหรือไหลทิ่มลงไปนั่นเอง สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักแห่งแรกของเพชรบูรณ์ ก็ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยไม้ที่บริเวณต้นโพหน้าวัดไตรภูมิ บริเวณที่เคยเป็นคุ้มเจ้าเมือง และที่สำคัญคือมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพชรบูรณ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพศรัทธาของคนเพชรบูรณ์ ก็ตั้งอยู่ที่ป้อมกำแพงเมืองหัวมุมทิศตะวันตกเฉียงใต้ของตัวเมือง แม่น้ำป่าสักช่วงหน้าวัดไตรภูมิ มีความสำคัญมากตั้งแต่ในอดีต เพราะเป็นท่าน้ำที่มีเรือสินค้ามาจอดเทียบท่าขนส่งสินค้ามากมาย สินค้าที่ล่องไปจากเพชรบูรณ์ได้แก่ ของป่า เขาสัตว์ หนังสัตว์ ใบยาสูบ ข้าว ข้าวโพด เป็นต้น โดยจะบรรทุกลงเรือล่องไปขายถึงมวกเหล็ก สระบุรี อยุธยา และกรุงเทพ ส่วนสินค้าที่ขนขึ้นมาขายที่เพชรบูรณ์ได้แก่ เสื้อผ้า เส้นด้าย เกลือ น้ำตาล น้ำมันก๊าซ ข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันอื่นๆ เรือที่ใช้บรรทุกสินค้านั้นในสมัยโบราณจะใช้เรือหางเหยี่ยว แต่ต่อมาภายหลังจะใช้เรือกระแซงขนาดใหญ่ที่ไม่ได้ติดเครื่องยนต์ แต่จะใช้เรือยนต์เป็นเรือลากจูงไปทั้งขึ้นทั้งล่อง เวลาลงเรือไปค้าขายแต่ละครั้งจะใช้เวลาเป็นแรมเดือนทั้งไปและกลับ และจะทำได้เฉพาะหน้าน้ำเท่านั้น เพราะเมื่อถึงหน้าแล้ง น้ำในแม่น้ำป่าสักจะแห้งจนไม่สามารถเดินเรือได้ คนในเมืองมีภาษาพูดสำเนียงของตัวเอง ซึ่งมาจากรากภาษาเสดียง แต่น้ำเสียงจะอ่อนนุ่มกว่า คนในเมืองมีประเพณีที่ประพฤติปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานจนทุกวันนี้ นั่นคือประเพณีอุ้มพระดำน้ำ โดยจะมีการอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาจากวัดไตรภูมิ โดยเจ้าเมืองไปประกอบพิธีดำน้ำในวันศาสตร์ไทย ที่วังมะขามแฟบในแม่น้ำป่าสัก และประเพณีที่มีอยู่คู่กันกับประเพณีอุ้มพระดำน้ำก็คือ ประเพณีแข่งเรือทวนน้ำหน้าวัดไตรภูมิ นอกจากนี้ยังมีตำนานที่คนในเมืองเล่าขานต่อๆกันมานั่นคือ ตำนานแม่นางผมหอมที่มีศาลอยู่ในวัดโพเย็น ตำนานเนนมั่นเนนคง ที่มีศาลอยู่บนป้อมประตูชุมพลประตูเมืองทางทิศตะวันตก และคำปริศนาธรรมที่ว่า วัดพระสิงห์อยู่เหนือ วัดพระเสืออยู่ใต้ วัดพระแก้วอยู่กลาง จระเข้ฟาดหาง เอาคางเกยไว้ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่